และนี่คือโดรน ดี เจ ไอ Mavic สี่ Pro โดรนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง ดี เจ ไอ ที่ผมนำไปใช้งานเก็บภาพนิ่งและวิดีโอกับการออกเดินทางท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อให้ได้คุณภาพงานที่ดีขึ้นกว่าเดิม โดรน ดี เจ ไอ Mavic สี่ Pro เป็นโดรนที่เหมาะกับแทบทุกสายงานเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานถ่ายวิดีโอ ถ่ายภาพนิ่ง content creator หรือจะสายท่องเที่ยวแบบผม รวมไปจนถึงการใช้งานระดับมืออาชีพ และงาน production มาดูกันว่าเจ้าตัว ดี เจ ไอ Mavic สี่ Pro ตัวนี้มีอะไรเด็ดๆฟังก์ชันอะไรใหม่ๆเพิ่มเข้ามาบ้าง ตามไปชมในรีวิวนี้ได้เลยครับ สำหรับรุ่นที่ผมนำมาใช้งานนะครับ ก็จะเป็นรุ่น Fly More Combo ภายในก็จะมีตัวลำโดรน รีโมท อาร์ ซี ทู แบตเตอรี่ สาม ก้อน และอะแดปเตอร์ชาร์จกำลังไฟ หนึ่งร้อย วัตต์ใบพัดสำรองนะครับ มีมาให้ทั้งหมด แปด ใบ สายชาร์จต่างๆ และกระเป๋าจัดเก็บแบบสะพาย ถ้าพูดถึงโดรนถ่ายภาพแล้วนะครับ สิ่งแรกที่จะต้องพูดถึงก่อนเลยสำหรับผมนั่นก็คือกล้องครับ ถือเป็นหัวใจหลักสำคัญอันดับต้นๆของโดรนถ่ายภาพเลยก็ว่าได้ โดยกล้อง Mavic สี่ Pro รุ่นนี้นะครับ จะมีเลนส์ให้ทั้งหมด สาม ระยะด้วยกัน เหมือนกับรุ่นก่อนนี้นะครับ อย่างเจ้าตัว Mavic สาม Pro แต่ขนาดของเซ็นเซอร์ และบางระยะของช่วงเลนส์ก็จะต่างกันออกไปที่พัฒนาได้ดีขึ้นกว่าเดิม โดยเลนส์ตัวแรกนะครับจะเป็นกล้อง Hasselblad เลนส์มุมกว้างที่ระยะ ยี่สิบแปด มิลลิเมตรนะครับ อัปเกรดขึ้นจากเดิมเป็น CMOS Sensor สี่ส่วนสาม นิ้ว ที่สามารถถ่ายความละเอียดได้ถึง หนึ่งร้อย ล้านพิกเซล และวิดีโอสูงสุดได้ที่ หก เค หกสิบ เฟรม per sec แบบเต็มพิกเซล ให้ Dynamic Range กว้างถึง สิบหก stop มากกว่า Mavic สาม Pro กว้างขึ้นมากว่าเดิมเยอะมากเลยครับ มีรูรับแสงที่ใหญ่ขึ้นนะครับ สามารถปรับได้ตั้งแต่ เอฟ สอง ไปจนถึง เอฟ สิบเอ็ด ถือว่าอัปเกรดพัฒนาขึ้นมาจากเจ้าตัว Mavic สาม Pro เยอะพอสมควร โดยเฉพาะการถ่ายภาพหรือวิดีโอในที่แสงน้อยนะครับ หรือแม้แต่ในช่วงกลางคืนนะครับ เจ้าตัว Mavic สี่ Pro ก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยครับ กล้องตัวที่สองนะครับก็จะเป็นกล้อง medium ระยะกลางที่ เจ็ดสิบ มิลลิเมตรนะครับเป็น CMOS sensor ขนาด หนึ่งส่วน หนึ่งจุดสาม นิ้ว ถ่ายภาพความละเอียดได้ถึง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล และวิดีโอได้คุณภาพสูงสุด โฟร์ เค หกสิบ เฟรม per sec นะครับในส่วนของโหมด Slow Motion ถ่ายได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม per sec มีค่ารูรับแสง fix อยู่ที่ เอฟ สองจุดแปด และกล้องตัวที่สามนะครับเป็นระยะ tele ระยะไกลที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด มิลลิเมตรนะครับกล้องตัวนี้ก็ได้อัปเกรดใหม่ขึ้นมาจากเดิมนะครับเป็น CMOS sensor ขนาด หนึ่งส่วน หนึ่งจุดห้า นิ้ว ถ่ายวิดีโอคุณภาพสูงสุด โฟร์ เค หกสิบ เฟรม per sec และในโหมด Slow Motion ถ่ายได้ถึง หนึ่งร้อย เฟรม per sec ด้วยกัน รูรับแสงขนาดกว้าง สองจุดแปด และยังถ่ายภาพได้ที่ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ซึ่งถือว่าพัฒนาอัปเกรดจากตัว Mavic สาม Pro ขึ้นมาได้ดีมากๆเลยครับ และกล้องทั้ง สาม ระยะนะครับ เราก็สามารถถ่ายภาพนิ่งหรือวิดีโอเป็นแนวตั้งได้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบทำวิดีโอเป็นแนวตั้งมากๆ โดยที่เราไม่ต้องไป crop ไปตัดนะครับ ก็ได้คุณภาพไฟล์ที่ใหญ่ การถ่ายพาโนรามานะครับ เราก็สามารถถ่ายในโหมด free panorama ได้ตามมุมที่เราต้องการได้แล้วนะครับผม ในส่วนของโปรไฟล์สีนะครับ กล้องทั้งสามตัวก็สามารถถ่ายได้ทั้ง เอช แอล จี D-Log และ D-Log M นะครับ และอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับ ที่เป็นไฮไลท์สำคัญของ ดี เจ ไอ Mavic สี่ Pro ตัวนี้นะครับ นั่นก็คือ Infinity Gimbal นะครับ ที่เราสามารถหมุนตัวกล้องได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศานะครับทำให้เราได้มุมมองใหม่ๆให้คลิปวิดีโอของเราดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ แต่นะครับเรายังสามารถหมุนกล้องจาก center ไปเริ่มจากด้านซ้ายที่มุมลบ สี่สิบ องศาได้ไปจนถึง สี่ร้อย องศาทำให้เราได้องศาของการหมุนกล้องเพิ่มขึ้นและยิ่งกว่านั้นนะครับ เรายังสามารถทิ้วกล้องให้ได้มากขึ้นกว่าเดิม โดยทำได้ถึง เจ็ดสิบ องศาด้วยกัน ทำให้ภาพและมุมมองที่แปลกตาขึ้น โดยเฉพาะการถ่ายภาพพวกตัวอาคารตึกสูงๆ หรือจะเป็นการถ่ายขณะที่โดรนบินลอดใต้วัตถุ เช่นพวกสะพานอย่างเงี้ยครับ ก็จะได้มุมมองที่แปลกตายิ่งขึ้น ในส่วนของการหมุนกล้องนะครับ เราสามารถกดปุ่ม ซี หนึ่ง ที่อยู่ด้านซ้ายมือด้านล่างนี้นะครับ ค้างไว้ แล้วก็ใช้นิ้วด้านขวานะครับ หมุนไปทางซ้ายหรือขวานะครับ ถ้าเราหมุนไปทางซ้ายสุดมันจะเริ่มต้นที่ลบสี่สิบองศา แล้วหมุนไปทางด้านขวาสุด มันจะไปสิ้นสุดที่ สี่ร้อย องศานะครับ หรือถ้าใครไม่สะดวกในการควบคุมด้วยตัวเองนะครับ เราก็มีทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ที่จะทำให้เรา rotate กล้องได้ง่ายขึ้น นั่นก็คือโหมด Quick Shot ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผม วิธีการหมุนกล้องในโหมด Quick Shot นะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ ทำได้ง่ายๆครับ เพียงเข้าไปที่โหมด Quick Shot ครับ เลือกที่ rotate กล้องครับ จากนั้นก็มาตั้งค่านะครับ จะมีให้เราเลือกนะครับ เราจะ forward ให้โดรนบินไปข้างหน้า หรือว่าจะให้ backward ถอยหลังกลับนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือกที่ forward นะครับ แล้วก็จะมีองศานะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะทำแบบหมุนกล้องจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาไปที่ center ศูนย์องศานะครับ เราก็เลือกไป แล้วก็จะมีความเร็วให้เลือกครับ สาม ความเร็วนะครับ ตั้งแต่ หก สิบสอง แล้วก็ สิบแปด นะครับผม แล้วก็ระยะทางครับผม จะมีระยะทางให้เราเลือกตั้งแต่ สาม กิโลเมตร ไปจนถึง ยี่สิบแปด กิโลเมตรครับผม แล้วค่า distance จะปรับเปลี่ยนไปตามระยะทางที่เราเลือกและองศาของการหมุนกล้องนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกไว้ที่ เจ็ด กิโลเมตรนะครับผม โดยโดยจะบินไปที่ หกสิบ เมตร ใช้เวลา สามสิบ วินาทีนะครับ มาลองดูกันครับผม เรากดที่ start ครับ ผมขอเสริมอีกหนึ่งโหมดนะครับในการถ่ายคลิปวิดีโอท่องเที่ยวของผมที่ใช้เป็นประจำคือโหมด Time Lapse ครับเจ้าตัว Mavic สี่ Pro ตัวนี้นะครับเราสามารถถ่าย Time Lapse ไปพร้อมกับการ rotate หรือหมุนกล้องได้เช่นกันนะครับซึ่งอันนี้ผมว่าดีมากๆครับทำให้ผมได้มุมมองใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับไปดูครับว่าทำยังไง เริ่มต้นด้วยมาที่ Hyperlapse ครับแล้วก็ผมก็จะมาที่ Waypoint ครับพอเข้าสู่ Waypoint แล้วเราก็มา set Waypoint กันครับผม Waypoint แรกผมจะให้กล้องมันไปอยู่ที่ลบสี่สิบองศานะครับองศาพวกนี้เราจะไปเริ่มต้นจากองศาไหนก็ได้นะครับก็แล้วแต่เราจะวางแผนในการบินนะครับตัวอย่างนี้ผมจะเริ่มที่ลบสี่สิบองศานะครับแล้วก็ทำเป็น waypoint แรกครับจากนั้นผมก็จะเคลื่อนกล้องไปข้างหน้าอย่างที่บอกครับเราสามารถวาดเส้นทางตามใจเราได้นะครับว่าจะให้ไปซ้ายไปขวาหรือจะเพิ่มระดับความสูงก็ได้ครับแต่ในตัวอย่างนี้ผมจะให้กล้องเดินหน้าตรงไปอย่างเดียวครับจากจุด A ไปจุด B ครับโอเค waypoint ที่สองผมน่าจะเอาประมาณนี้ผมก็จะ rotate กล้องมาที่ center ครับแล้วก็บวกเป็น waypoint ที่สองครับ โอเคแล้วผมจะเคลื่อนกล้องไปข้างหน้าอีกนิดหนึ่งนะครับให้อยู่ใน center นะครับตรงนี้โอเค waypoint ที่สามครับผมก็จะ mark ไว้ครับจากนั้น ผมก็จะมาเซตการตั้งค่าของ Time Lapse ครับผมจะตั้งไว้ที่สามวิครับ เริ่มครับโดรนก็จะกลับมาที่ waypoint แรกนะครับเพื่อจะเริ่มต้นในการทำ Hyperlapse นะครับจะสังเกตว่าเมื่อโดรนกลับมาถึง waypoint แรกครับกล้องจะ rotate ไปที่ลบสี่สิบองศาตามที่เราตั้งไว้นะครับจากนั้นกล้องก็จะทำ Hyperlapse ตามที่เราตั้งค่าไว้มาดูผลงานกันว่าจะเป็นยังไงครับ ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับต้องบอกเลยว่า ดี เจ ไอ Mavic สี่ Pro ได้มีการอัปเกรดพัฒนาเพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อนๆค่อนข้างดีมากๆเลยครับเจ้าตัว ดี เจ ไอ Mavic สี่ Pro นะครับจะมีเซ็นเซอร์คุณภาพสูงรอบทิศทางโดยจะมีเลนส์ fisheye ทั้งหมด หก ตัวนะครับแยกเป็นด้านบน สาม ตัวด้านล่างอีก สาม ตัวที่มีประสิทธิภาพความละเอียดสูงกว่าเดิมเมื่อเทียบกับ Air สาม เอส ทำให้เรามองเห็นภาพผ่านเลนส์รีโมทนะครับได้ชัดขึ้นกว่าเดิมและเป็นเซ็นเซอร์ที่มีคุณภาพสูง ดี เจ ไอ Mavic สี่ Pro มีเรดาร์บริเวณด้านหน้าที่ติดตรงปีกด้านขวาของตัวลำที่ปรับปรุงความปลอดภัยขึ้นมาใหม่โดยเฉพาะการหลบหลีกสิ่งกีดขวางในสภาพที่มีแสงน้อยครับหรือในช่วงเวลากลางคืนรวมไปถึงการ Return to Home ครับให้กลับมายังตำแหน่งเดิมในกรณีฉุกเฉินก็สามารถกลับมาได้อย่างแม่นยำและปลอดภัยโดยที่ไม่ต้องระบุตำแหน่งสัญญาณดาวเทียมโดย Mavic สี่ Pro สามารถจดจำเส้นทางการบินและเลือกเส้นทางกลับมาได้อย่างปลอดภัยแม้จะอยู่ใต้อาคารหรือในที่ที่มีสภาพแสงน้อยก็ตามครับ นอกจากนี้นะครับยังทำการขึ้นบินในจุดที่มีสัญญาณดาวเทียมอ่อนหรือไม่มีสัญญาณดาวเทียมเลยก็ตามก็สามารถขึ้นบินได้ทันทีโดยไม่ต้องรอครับสามารถกลับไปยังตำแหน่งเดิมหรือตำแหน่ง home point ได้อย่างแม่นยำปลอดภัย ระยะการบินสูงสุดยาวนานถึง ห้าสิบเอ็ด นาทีครับ ถือว่าเพียงพอมากๆ แต่การใช้งานของผมนะครับ ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องบินให้นานขนาดนั้นนะครับ นอกจากถ่าย Time Lapse ซึ่งก็มีประโยชน์มากๆครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะบินถ่ายวิดีโออยู่ที่ประมาณ สิบถึงสามสิบ นาทีครับ อยู่ที่ความต้องการในการทำงานถ่ายทำในตอนนั้นนะครับ และระยะบินสูงสุดของ ดี เจ ไอ Mavic สี่ Pro นะครับ ในรายละเอียดที่ทาง ดี เจ ไอ แจ้งมาครับ จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด กิโลเมตรครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมในบริเวณที่ขึ้นบินด้วยครับ ส่วนตัวผมเองก็ไม่เคยลอง เอาจริงๆผมก็ไม่แนะนำครับ ขอให้บินอยู่ในระดับสายตาที่มองเห็นก็พอครับ ผมยอมรับว่าเป็นอะไรที่ผมรอมานานแล้วนะครับ กับเรื่องของการชาร์จแบตนะครับ เพราะในรุ่นของ ดี เจ ไอ Mavic สี่ Pro นะครับ สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้พร้อมๆกันถึง สาม ก้อนนะครับ โดยจะเริ่มชาร์จจากก้อนที่มีพลังงานเปอร์เซ็นต์น้อยที่สุดก่อนให้ได้ระดับมาเท่ากับก้อนอื่นๆ จากนั้นระบบก็จะชาร์จไปพร้อมๆกัน โดยใช้เวลาเพียง เก้าสิบ นาทีในการชาร์จเต็มทั้ง สาม ก้อนครับ แต่นะครับจะมีเฉพาะในรุ่น Creator Combo นะครับที่มี Power Adapter มาให้ สองร้อยสี่สิบ วัตต์ ส่วนรุ่นที่ผมนำมาใช้อยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น Fly More Combo นะครับ มี Power Adapter มาให้ หนึ่งร้อย วัตต์ ใช้เวลาในการชาร์จเต็มทั้ง สาม ก้อน หนึ่งร้อยสิบ นาที ซึ่งก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วครับ สะดวกและรวดเร็วเป็นอย่างมากครับผม ซึ่งก็จะแตกต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้ของรุ่น Air สาม เอส ที่ใช้เวลาชาร์จเต็มทั้ง สาม ก้อนในเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที และรุ่น Mavic สาม Pro ใช้เวลาชาร์จเต็มทั้ง สาม ก้อนถึง สองร้อยสิบ นาที การใช้งานในโหมด Active Track ครับที่ถูกพัฒนาให้ใช้งานได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ สามารถ track ติดตามรถยนต์หรือเรือได้มากกว่าเดิมถึง สองร้อย เมตรครับ และ track ติดตามตัวบุคคลครับได้ไกลถึง ห้าสิบ เมตร รวมไปถึงการโฟกัส track ติดตามนกนะครับผม ดี เจ ไอ Mavic สี่ Pro ก็มีมาให้ด้วยครับผม ถือว่าดีเลยทีเดียว และนี่คือ ดี เจ ไอ Mavic สี่ Pro ครับที่มีฟังก์ชันเด็ดๆ อัปเกรดคุณภาพสำหรับช่างภาพและวิดีโอระดับมืออาชีพ และตอบโจทย์ในการทำงานท่องเที่ยวแบบผมเป็นอย่างมากครับ นอกจากจะให้คุณภาพไฟล์ที่ดีแล้วนะครับ ในเรื่องความปลอดภัยความสะดวกในการใช้งานก็จะเต็มมาให้อย่างดีทีเดียว ใครที่สนใจและมองหาโดรน ดี เจ ไอ Mavic สี่ Pro มาใช้งานนะครับ ก็หาซื้อได้แล้วนะครับ ที่ร้าน Big Camera ทุกสาขาทั่วประเทศ โดยมีวางจำหน่ายด้วยกันถึง สาม รุ่นนะครับ นั่นก็คือ ดี เจ ไอ Mavic สี่ Pro Remote อาร์ ซี ทู นะครับ มีแบตเตอรี่มาให้ หนึ่ง ก้อน พร้อมอะแดปเตอร์ชาร์จครับ รุ่นที่ สอง ครับ ดี เจ ไอ Mavic สี่ Pro Fly More Combo นะครับ Remote อาร์ ซี ทู โดยภายในตัวลำโดรนจะมีความจุภายในมาให้ หกสิบสี่ กิกะไบต์ มีแบตเตอรี่มาให้ สาม ก้อน พร้อมอะแดปเตอร์ชาร์จ หนึ่งร้อย วัตต์ครับ และรุ่นสุดท้ายครับ ดี เจ ไอ Mavic สี่ Pro Creator Combo ครับ ที่มาพร้อมกับรีโมทรุ่นใหม่ ดี เจ ไอ อาร์ ซี Pro ทู มีความจุภายในลำ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ครับ และยังบันทึกวิดีโอในรูปแบบไฟล์ อ ไอ ได้ด้วยครับ มีอะแดปเตอร์ชาร์จกำลังไฟ สองร้อยสี่สิบ วัตต์ สามารถชาร์จแบตให้เต็มได้ทั้ง สาม ก้อนพร้อมกัน และสุดท้ายนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณ Piccasus ผู้นำเข้าและจัดจำหน่าย ดี เจ ไอ อย่างเป็นทางการครับ และทริปต่อไปเราจะเดินทางไปที่ไหน ฝากกดไลค์กดติดตามเพจสะพายเป้ไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ